ทุกคนคืออย่างนี้เว้ยพี่ไปเจอร้าน iShop MC มาแล้วทีเนี้ยเขาแจก ID แท้พี่เลยลองไปกดสุ่มเล่นๆมาเว้ยแล้วทีเนี้ยพี่ได้เฉยเลยพี่เลยจะชวนน้องๆเนี่ยไปสุ่มดูใครได้ไม่ได้ก็บอกด้วยนะครับผมก็อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะลองไปสุ่มกันดู
ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ หนูจะระเบิดสตูดิโอพี่ดีมภายใน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
มาเราจะไปพร้อมกันเด้อ
อายาอายาอายา
เฮ้ยมึงไม่รอกูหน่อยเหรอ
กูว่าแล้ว
แฟนคลับ Official
โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมดรีมคุงนะครับตอนนี้ผมอยู่กับใครบ้างวะเนี่ยอยู่กับสามสาวเลยวันนี้ทำไมอยู่กันเยอะจังวะ หยอกหยอก <laughs> วันนี้อยู่กับไออยู่กับบอยแล้วก็อยู่กับซอสเช่นเดิมนะครับเพิ่มเติมคือมีไอมาด้วยเด๋อนั่นเองนะครับทุกคน
เย
เย่เย่เย่วันนี้เรามาเล่น
้
parkour กันครับทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะเล่นกี่
ยายายา
part หรืออะไรยังไงก็ลองไปดูอีกทีนึง ก็เอาง่ายๆใครถึงตรงนู้นก่อนก็ชนะงั้นไม่รีรอไปเลยดีกว่าไปแล้วว้าว
เอ้าพี่ดีมพี่ดีมอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ได้ไปแล้ว
เอ้าตกละ
โอ้
ไม่ทันไรคือหนูตกแล้วอะไม่นะ
เฮ้ยจะ
แป๊บนึงพี่มันเป็นแค่การซ้อมมันเป็นแค่การซ้อมมันเป็นแค่การซ้อม
เฮ้ยจะ เฮ้ยจะเฮ้ยจะ เฮ้ยไอ้บอยมาแล้วทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับทุกคนไปแล้วเว้ย
อ๋อ อาการ นี่อันนี้โอเค save save เอ้ยอย่าดันกันอย่าดันกันมันดันกันได้ตีกันไม่ได้แต่ดันกันได้ไงประเด็นอะ
โอ้โห เดี๋ยว ใครไหวไปก่อนเลยขอไปถ่ายปกคลิปแป๊บนึง
ใครไว้ไปก่อน
ปกคลิปตรงกลางประมาณนี้
โอ๊ย
ไม่ได้ว่ะไม่เท่อะมันไม่เท่เลยอะ
เฮ้ยจุ๊บอาเจ้าอาเจ้าอาเจ้า
อาจารย์รัวกู
อาจารย์เฮ้ยอาจารย์
ว้าบอยไปแล้วเว้ยอาจุคู
ไอ้กรุงกรุงกรุงอ้าวพี่
เอาไงมันมาเกิดตรงเนี้ย
เราไปไหนต่อ
มันต้อง save ด้วย
พี่ save หรือยังพี่ save หรือยังเหอะ
กู save แล้วเพื่อนกู save แล้วเพื่อนเกมมันเหลี่ยม
เกมมันเหลี่ยมใช่พี่มันเหลี่ยมอยู่แล้วเกมไม่ได้กลมพี่เกมมันเหลี่ยมอยู่แล้ว
เออ เดี๋ยวมันขึ้นยังไงอ๋อ
โอ้
ตายแล้วตาย
ได้ละ
อุ้ยอุ้ยทำไมมันลื่นจังอะมันเป็นน้ำแข็งใช่ปะ
โอ้ โหโคตรเซียนอ่ะทุกคน
โอ้โหเกินเกินเออ
น้องๆเฮ้ยจะถึงแล้วทุกคนพี่จะชนะแล้วเกมไวไปเปล่า
มันลื่นมันลื่นพี่ดีมอย่าพี่ดีมเลือกมินิอ้าวตกพี่ดีมเลือกมินิเกมที่พี่ดีมถนัดไม่ได้ปะวะ
นี่
ไม่พี่โอ้พี่ไม่ได้ถนัดปลากลัวนะน้อง
นี่อ้าว
พี่เหลี่ยมอ่ะพี่เหลี่ยมอ่ะเอ้ยพี่บอยพี่บอยพี่บอย
ไม่เหลี่ยม
hack พี่บอย hack พี่บอย hack
เอ้ยบอยแฮกไม่ได้นะบอยเอ้ยนี่อะไรอ๋อเป็นน้ำ
hack พี่บอยพี่บอย hack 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 เขาบินผ่านหน้าหนูไปเลยเขาบินผ่านหน้าหนูไปเลย
บอยอะ โอ้บอยแย่ว่ะเพื่อน
ขนาดพี่ยังบินไม่ได้พี่คิดดูดิพี่คิดดูดิ
ใช่ขนาดพี่เป็นเดคูล่าพี่ยังบินไม่ได้เลย
เออ เออพี่คิดดูแล้วเขาอะเขาบินผ่านหนูไปเลยพี่
เฮ้ยพี่เป็นน้ำอัดลมนะเว้ย
ทำไมอะ
ทำไมวะ
แดกโคล่า
อ่าเศร้า
ทุกคนข้ามช็อตนี้ไปเลยนะครับผม
ครับผมครับผม
ไม่ได้ดิ เอ้ยจะถึงแล้ว
ถ้าสมมุติเราตกแล้วเราไม่ตายเราจะสามารถกลับจุด save ได้ป่ะพี่
มันมีลาวาด้านล่างอยู่อะ
เอ้ยแต่มันไม่คือที่หนูอยู่มัน
ว้าย
มันเป็นหอคอยอ่ะพี่อ้าวตายไหมเนี่ย
ก็โดดลงมาเรื่อยๆเลย
กระโดดลงลาวาโดดลงลาวาเอ้ยมันมีลาวาให้มันมีลาวาให้นี่อยู่
เฮ้ยทุกคนตอนนี้โอ้โหเฮ้ย
โอเค โอเค
เริ่มสูงขึ้นมันเริ่มยากนะเว้ยทุกคน
อุ้ย อุ้ย ใช่ไหม
เด๋อซอสไปไหนวะ
พี่ซอสหายไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ซอสพี่ซอสไปไหน แป๊บนึง
กำลังไป
มาพี่ซอสหนูรออยู่นะ เฮ้ยหนูเริ่มเซียนหนูเริ่มเซียนตอนแรกหนูก็เล่นมินิโวไม่เป็นหรอกอื้อ
เอ้า
เฮ้ย
ป่า
เกิดอะไรขึ้นเด๋อ ทำไมเด๋อไปอยู่ข้างล่าง
<laughs> พี่คือ มันลื่นนิดหน่อยพี่มันนิดนึงนิดนึงรองเท้ามันลื่นรองเท้ามันลื่น
อ๋อมันลื่น แน่ใจว่ามันลื่นโอ้โห
อ่ะหนูอ่ะมันไม่ใช่แค่การแสดงพี่ทำให้คนดูสนุกจริง
ว้าย
อ๋อทำให้คนดูสนุก
จริง ใช่ค่ะเอาจริงๆหนูก็แบบไม่ได้กากขนาดนั้นบ้าเปล่าโอ้โห
เฮ้ย ตกไปตายเลยก็ได้
หนักพี่ดี acting ดูออก acting
กูใครให้กูดูแต่กูเครียดเองเนี่ยคือ
ไม่ตายให้ด้วย
พี่ลงลาวาดิมันมีลาวาอยู่อ่ะ
อะไรวะเนี่ย
เออนี่ไงโอเคมาละต่อ
เล่นเป็น dropper เลย
เฮ้ยอันนี้ยาก บอกเลยว่ามันยาก
เฮ้ยเฮ้ยหนูตามมาแล้วว่ะหนูตามมาแล้วว่ะอุ้ยอุ้ย
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มันเป็นรั้ว
อันนี้คือว่ายน้ำเหรอ
เอาเพิ่งถึงว่ายน้ำอีกเหรอนะ
พี่บูลลี่เหรอ
ไม่ได้บุลลี่โอ้ยตกเลย
พี่บูลลี่เหรอทุกคนครับพี่ดรีมคุงบูลลี่ครับ
ไม่เอาไม่โดด ไม่เอาไม่โดด
เฮ้ยมัน
พาดหัวคลิปพาดหัวคลิปดรีมคุง
ไม่ได้บูลลี่
โอเค
โอ้ยมันยากจังเนี่ย
เดี๋ยว ถาวันแล้วถึงถาวันแล้วโอ้โอ้โอ้
เฮ้ยล่วงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้
ไม่เป็นไรกู save ไปอยู่
ตรงไอ้เนี่ยมันยากมากพูดเลย
โอเค ไอไหนไอไหนพี่ไอไหน
รั้ว เฮ้ยมาว่ะ มาว่ะโอ้ยผ่านแล้วเว้ย
รั้ว มา
มียากกว่านี้อีกไหมอ่ะมียากกว่านี้อีกไหมอ่ะ
จะตามพี่ไปโอ้โหร้องยากกว่านี้อีกไหม
เดี๋ยว มันมีทางไปต่ออีกไม่ใช่บนไม่ใช่แค่บนนี้
ข้าวสาลี
มันจะมีไปต่ออีกทุกคน
ไม่มีแค่บนนี้หรอพี่
ไม่มีทางไปต่อ
โอ้โหหนูตกหนูตกหนูพูดแค่นี้หนูลงไปข้างล่างก็ได้
ใครเป็นคนคิดปากกูกูอยาก
ก็เป็นคนคนหนึ่งอะพี่
เดี๋ยวจะรอน้องๆหนูๆนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปพร้อมกันไง
อุ้ยแล้วหนูต้อง อุ้ย
กูต้องกู
พี่พี่พี่
ว่ายน้ำไงอ่ะ
พี่ดิม
ฮะ
พี่ พี่ดิม
อะไร
หนูอยู่ตรงนี้
เอ้า
พี่
แล้วไปอยู่ตรงนั้นได้ไงวะ
โอ้หนูก็ไม่รู้
เฮ้ยมาดิเด๋อใกล้ถึงแล้วเว้ย
เอ้ย
ตอนนี้บอยก็ใกล้แล้วครับตอนนี้
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ซอสก็ใกล้ขึ้นมาใกล้ถึงเรื่อยๆเรื่อยๆ
บอกแล้วบอกแล้วเฮ้ยถึงรั้วแล้วถึงรั้วแล้ว
เฮ้ย
อ่ะ
พี่อะ ยากจริงว่ะพี่รั้วโดดลงลาวาแล้วประชดชีวิต
ใช่ คือรั้วแบบยากแบบยากมากๆพี่ประมาณ3รอบ
คือมันกะไม่ได้เหมือน Minecraft ไงพี่เอาแร้ เอาแร้เฮ้ยจื๊บ
เอาละเอ้ยมาแล้วว่ะ
ฮะจื๊บ
มาแล้วว่ะเฮ้ย
ฮะจื๊บเฮ้ย
เฮ้ย
ฮะจื๊บ
เฮ้ย
จื๊บ
เด้อเฮ้ย
เฮ้ย ก็รอบเดียวอะครับโอ้โห
รอบเดียวบ้าแล้วเมื่อกี้ไปแล้วรอบหนึ่ง
เมื่อกี้ไม่นับดิ
มาแล้วดิเด๋อมาแล้วเว้ย
บ้าน่ะ
เฮ้ยเด๋อมาแล้วจะรอ
มาแล้ว
ไปดีกว่า
อะไปไปพี่เราไปเราไปเราไป
วับ
เอา
เรียบร้อยไปต่อไม่รอแล้วนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือบันไดเหรอพี่
ใช่
ไม่เหมือนบันไดเลยว่ะ
มันเป็นบันไดราวนั่นแหละ
บันไดราว
ใช่
มึงบูลลี่เหรอดิมึงบูลลี่เหรอ
ราวที่มันเป็นแบบบันไดราวไม่กูจะพูดยังไงที่แบบใน Minecraft มันมีอ่ะเดี๋ยวอันนี้เราต้องช่วยกันเปล่าวะ
บันได มันเรียกว่าบันไดลิงพี่บันไดลิงบันไดลิง
เอาเหรอ
ไม่พี่คือหนูยัง
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
อยู่หนูตก
เดี๋ยวเอ้ากูแตก
ไม่พี่หนูตกอายหนูตกอีกแล้วอ่ะมัน
เกมโง่โง่
โอ้โหเกมอะไรครับเนี่ยอย่าหาเล่นนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมตกลงน้ำแล้วตาย เอาไม่ตายแล้ว
ตกลงน้ำตกลงน้ำแล้วตายมีด้วยเหรอพี่
เอ้ยติด
มี
ติดเออ
ไปต่อไม่รอแล้วนะน้องๆหนูๆ
ปึ๊บเฮ้ยพี่หนูมาแล้วเฮ้ยตรงนี้มันต้องไปยังไงอ่ะ
มาแล้ว มันต้องไอ้นี่คันโยกเอาน้องรัก คันโยก
เฮ้ย
ตาย
อ่ะไม่ตายอ่ะก็เก่งเกิน
ไม่ตายวะ โอ้ยอุ้ย
คนอะไร
เกือบเมื่อกี้เดี๋ยวป่ะเรามาพร้อมกันดีกว่ามา
เมื่อกี้พี่ เมื่อกี้เมื่อกี้พี่โดนขอบหรือเปล่า
น่าจะใช่ มาเราจะไปพร้อมกันเด้อ
อายาอายาอายา
เฮ้ยมึงไม่รอกูหน่อยเหรอ
กูว่าแล้วก็ไม่ save ด้วยนะ
ไม่แล้วคือไม่ได้มอง save แล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
เนี่ย save แล้วอุ๊ย
เอ้ย
เกือบเกือบเกือบ
ไป เราไปกันต่อ อันนี้มันเป็นทางโอ
ไปพี่ อุ๊ยอันนี้มัน้แบบเราต้องพี่
เด้อ
เอาจริงหนูตายตายกี่รอบแล้ววะ
หลายรอบอยู่
ตัดมันเลย
เออ
ตัดตัด
ลาลา เฮ้ยชิวมาเอ้ยจะชนะแล้ว
ตุ้มตุ้มตีดม
ไปแล้วเว้ยใครมาก่อนได้ก่อนเว้ยไปแล้ว3 2 1 กู้
ตุ้มตุ้มตอดม เฮ้ย พี่ตรงนี้มันยากอะแอะ พี่ตรงมันยากอะ
เย่เอา
อ่าพี่ดีมชนะแล้ว
มันจบคือจบเลยเว้ย
ก็หลอมหลอม
เอาเหรอ
ก็หลอมหลอมเฮ้ย
เออ
มันจบคือจบเลยเหรอโอเคครับทุกคนก็เหลือเรา2คนแล้วนะครับที่เราจะต้องชิงกันต่อว่าใครจะที่1ของจริงนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วผมที่1เดอที่2แล้วก็บอยที่3และซอสที่4และทีเนี้ย2คนที่ได้เข้าไปก็คือได้มาเล่นต่อนะครับทุกคนเราจะมาดูกันว่าใครจะได้ไปต่อเว้ยโอเคไหม
ทีมแดงชนะ อ๋อ โอ้โห โอเคพี่จัดมามา
ไปพี่ให้เองนำก่อนเลยไป
โอ้โหพี่มันจะหยามกันเกินไปหรือเปล่า
<laughs> ไม่ได้หยามเด้อมาดู
มันจะหยามกันเกินไปหรือเปล่าพี่อะโธ่
ไอ้เด้อเด้อไม่ได้เอา
อะไรพี่
พี่แตก อุ้ยไม่นะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอุ้ยอุ้ย
ไม่เด้อไม่
save
<laughs> ไม่บายเด้อ
กด save ไม่ทัน
โอ้โห
กด save ไม่ทันรีบตาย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 
ไปเอ้ยเฮ้ยตายแตก
กด save อุ้ยพี่ทำไมเหมือนปุ่ม spacebar มันสั้นๆยังไงก็ไม่รู้
ตอนนี้บอยก็คือเป็นผู้ชมนะครับทุกคน
เป็นผู้ชมที่ดีค่ะอ่ะแต่
บอยก็จะอยู่
ต่ออีกแล้วพี่ทำไม
ผมเป็นผู้ชมที่ดีครับนั่นแหละ
อ่าอ่า
ฮะ
บอย ก็ตาย
อ่ะ
สู้ๆเพื่อน
หนูตายอ่ะหนูตายอ่ะเฮ้ยทำไมตรงนี้ไม่ผ่านตรงที่มันอาถรรพ์ปะเนี่ย
เออทำไมเดืออยู่ตรงนี้เองอ่ะ
โอ้ยพี่ดีมอะไรอ่ะบูลลี่หรอบูลลี่หรอ
ไม่ได้บูลลี่เลย
หัว จะพาดหัวคลิปจริงๆแล้วอ่ะพี่บูลลี่อ่ะ
อ้ กูแตก
เอาแล้วแล้วแล้ว
นี่อุตส่าห์รอเนี่ย
โอ้โห
ไปแล้ว
รอว่ะ
ไปแล้ว
มาแล้วเหมือนกันพี่มาแล้วเหมือนกันก็แบบ
ไปแล้ว
easy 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 อยู่
หลา
easy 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 easy
ลืม save ลืม save โอ้ย
easy
กูไม่ได้ save
ลืม save ลืม save
โอ้ยตายแล้ว
ลืมอุ๊ย อุ๊ยกด save ไม่ทัน มันจะถึงที่ save แล้วอ่ะพี่แต่ว่า
ใช่ไม่
แค่เพียงเอื้อมมือ
แต่มันคือแสนไกลไงเอ้ย
เอ้ย
ไม่ได้แกล้งเลย
พี่ ไม่เว้ยคือพี่ ดิม
Perfect time
น่ะเห็นไหมหนูร่วงเลยมันเสียจังหวะไหมพี่
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย เดินไม่ได้เดินจะต้องแซงพี่ไม่ได้เอ้ยเอาว่ะสุดสีว่ะทุกคน
ตอนแรกมายังก๊อตนะทุกคนพี่ดีมแม่งมาบางจังหวะเดียวโอ้โห บันเทิงล่ะ
อุ้ยทำไมเดินเพิ่งอยู่ตรงนี้อ่ะ
ทำไมเขาไม่ทำ
มาอย่างจอดมาอย่างก็จบอย่างกาก
โอ้โห
จริง
ทำไมเดินเพิ่งอยู่ตรงนี้อ่ะอะไรกันครับเนี่ย
แรงมาก ทำไมอ่ะทำไมอ่ะพี่โอ้เดี๋ยวพี่ก็ร่วง
โอ้พี่ใกล้จะถึงข้างบนแล้วนะ
เดี๋ยวพี่ก็ร่วงพี่เชื่อหนูเดี๋ยวพี่ก็ร่วงจะแช่ง
นี่อุตส่าห์รอนะเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวจะแช่งให้อ้า
<laughs>
ก็บอกแล้วว่ามันลื่นเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนรองเท้า ลูกดอกยางเสีย
ลูกดอกยัง
บอกแล้วว่าให้ใส่อาดิดาส
ไม่ได้ต้องใส่ไนกี้เขาจ่ายไหม
ไนกี้
เออไนกี้ใช่ใช่ไนกี้
ไนกี้เขาไม่จ่ายไง
โอ้ทั้งคู่อะไม่จ่ายเลย
ไม่จ่ายเลยเขาจะมาจ่ายอะไรแล้ววะเถอะ
แต่มินิเวิลจ่ายนะ
วะเถอะ
เอ้ยแต่กูใส่ไนกี้นะเออ
แต่มินิวอลจ่ายนะใช่ครับเกมดีมาก
อยากใส่ Converse อ่ะ
อย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะครับไปโหลดเล่นกันเยอะ
เข้าไปเชียร์หน้ามึง
ใช่แล้วเด้ออุ้ยไม่น่าพูดเลย แตก
ปุ้ง ตึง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 
ใส่หน้ามึงไหมล่ะ
เฮ้ย
ไม่กดเซ็ต
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บปะดาดาดาม เด้อ
ประดอมประอะจะ
เราจะเป็นกระต่ายกับเต่าไม่ได้
ไม่เดี๋ยวหนูเป็นเต่าเองพี่เดี๋ยวพี่เป็นกระต่ายเนาะ
ก็นั่นแหละเราจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้ พี่จะประมาทไม่ได้เว้ยแต่พี่ก็จะ รอดีกว่าเพราะอยู่ตั้งไกล
แหม อีกตั้งไกลเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวระวังพี่เป็นกระต่ายนะพี่
เอา
อุ้ยทำไมมัน เออปงแล้วพี่ปง
ไม่ปงสิน้อง ก็ใกล้จะถึงข้างบนแล้วนะทุกคน
โอ้โห ค่ะเอาที่หนึ่งมาเลยจ้า
อะจ๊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 ะ
จ้าเชิญเลยจ้าคุณดิมคงอย่าขวาง
จ๊ะจ๊ะ
คุณดิมคงออกขี้บูลลี่จัดเลยเนี่ย
เขาชอบดูด
มัน save อย่างวะ
เอ้ยเดินจะตายจะตกจะ
เอ้ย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  พี่
ไม่ได้ save ด้วย
โกงครับ
ไม่ได้ save ด้วย
พี่ดิมโกงพี่ดิมมีปีกพี่ดิมโกง
โกงอะไรไม่ได้มีปีกไม่ได้บินได้
พี่ดิมมีปีกพี่ดิมโกงพี่ดิมมีปีก
ตั้งแต่ตามเมื่อกี้บอกพี่มีปีกอะ
อะไรพี่เมื่อกี้หนูบอกว่าพี่บินได้หนูยังไม่ได้พูดว่าพี่มีปีกเลย
Save เด้อเก่งจริงก็มาดิเอาเพิ่งอยู่นี่เหรอ
น่ะ อะไร อะไรพี่
กูก็รีบซะโอ้โหเต่าน้อย
โอ้โหเต่าน้อย โคตรบูลลี่อะทุกคนดูดิ
ไม่ได้บูลลี่เลยเพิ่งอยู่ตรงนี้เองเหรออาจจะ
โอ๊ยพี่ ใช่มันพี่ดิมไม่แย่จัด
เอา
ไม่คือแล้วกว่าจะลงไปถึงข้างล่างอ่ะกว่าจะตายอ่ะโคตรเสียเวลา
เดี๋ยวพี่จะรอข้างบนนะ
อือหือจะรอข้างบนนะไหนวะ
ขึ้นมาสิ
ไม่ขึ้นได้ไหม
เดี๋ยว
แบบ
อ่ะอ้าว เดี๋ยวขึ้นมาดูนี่สิในนี้ตรงนี้มีอะไรหรอ
หยอกหยอกพี่ ขึ้นขึ้น มีอะไรเหรอพี่ มีอะไรอ่ะ โอ้โหพี่ดี
อย่าลูก
โคตรแย่ไม่คือพี่ดีมดันตกอ่ะโอ้โห
อะไร คือผมชนะครับทุกคน
พี่ดีมดันตกอ่ะ
ไม่ได้ดันเลย
พี่ดีมดันตกอ่ะพี่ดีมดันพี่ดีมดัน
ไม่โอเคครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับบ๊ายบายเจอกันครับผมเย่อย่าลืมติดตามช่องไอด้วยบายครับ
ครับผม